Wow.
นักเรียนทำความเคารพ
จะเรียนวิชาสุขศึกษา
ทำไมเรา รู้จักปลาละนิด และไก่ดำ ว่าเพื่อนครู อ๋อ ไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึงก่อน เดี๋ยวไปทำเล็บก่อนนะ โอเค โอเค
นี่แม่คะ เหมือนว่าลูกสาวแม่นั้นจะมีปัญหานิดนึงอะค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแม่ให้เสร็จเรื่องที่บ้านก่อน ถึงแม่ค่อยมาหาคุณครูนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะครู
ค่ะ
นี่คือหลานนี่ คือหลานนี่ เป็นพุงย้อย
ไม่ นางตาเล่นกับครูดู
ครับแม่ น้องก็อยู่บ้านนั้นเขาปัญหาค่ะ เห็นเขาซึมๆ นะคะ ก็เลยให้คำปรึกษาแนะแนวเขา คือถามเขาว่าเขาเป็นแบบไหน ซึ่งเขาวันบอกว่าเขาวันท้องแม่
อย่าดมตรงนี้ตรงนี้
นะคะ แม่อย่า ไม่ถือ แม่อย่าคิดมาก แต่ว่าน้องเขาวันเขาเรียน กศน. อยู่แม่ เรียนอยู่กับนุ้ยนะคะ ซึ่งกาเขาท้อง พอเขาท้องเสร็จแล้ว เรามีวิธีการเรียนหลายวิธีการนะแม่นะ ไม่ว่าจะเป็นควบกลุ่ม หรือว่าเรียนด้วยตนเอง หรือว่าเรียนทางไกล ซึ่งว่าให้เขาวันคลอดเสียก่อนนะคะ เพราะว่าถึงมันคือเขาท้องแล้วนะคะ ให้เขาคลอดก่อน ให้เขาเรียนที่บ้านก่อนนะคะ เรียนรู้ด้วยตนเองไปก่อน ซึ่งถ้ามีปัญหาปันปรือกา คอยมีอะไรก็คือคุยกับครูได้นะคะแม่
ขอบคุณครู
นะคะ แม่อย่าว่าอะไรก็นะ เพราะเขาก็กลัวมากเลย กลัวแม่ดุอะค่ะ นะคะ
แม่ก็เป็นลม
เข้าใจเขานะคะ อย่าไปด่าว่ากล่าวเขานะ ถือว่าเขาต้องการกำลังใจ
ใช่ค่ะ เรื่องที่ผ่านมาเราก็
ให้มันแล้ว
ให้มันแล้วไปนะคะแม่ค่ะ ช่วยกันระหว่างครูกับแม่ ผู้ปกครองกับ
ฉันเลี้ยงหลานแล้วเลยกันนะ
ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ
จากที่เรียนมาเราก็มาสรุปนะครับในเรื่องดังกล่าวนะครับ เราเป็นผู้หญิงเนี่ยทำตัวอย่างไรให้มีค่า ทำตัวยังไงไม่ให้มีค่า ไม่มีราคานะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่ง เราต้องมีความอดทน ความตั้งใจนะครับ เวลาเราไปไหนมาไหนเพื่อที่จะไม่ให้เป็นแบบนี้ เราก็พกถุงไปนะครับ เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขนี่เขาก็แนะนำนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกนะครับ พกไปทีละสองถุงสามถุงก็ไม่มีใครว่านะครับ อย่าให้มันเป็นปัญหาสังคม ก็เรียกว่าเป็นปัญหาหนึ่ง ปัญหาครอบครัว นี่หาพ่อก็ไม่ได้ พ่อทิ้งเนี่ยเหมือนบุษบานะ พ่อ
ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาแดง ให้เขาไทย แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล่อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่ปอง ใครใครก็